สวัสดีครับ พี่เชนครับ Hubsan กลับมาแล้วนะครับ นี่ตัวนี้ โอ้โห สวัสดีครับพี่เชนครับ Hubsan กลับมาแล้วครับ Hubsan กลับมาแล้วครับโอ้โห ตัวนี้นะครับกลับมาด้วยรุ่นนะครับ ACE 2 ซึ่งแตกต่างจากตัวแรกพอสมควรเลยมีฟังก์ชันใหม่ๆเข้ามานะครับแล้วก็มีการปรับปรุงให้ดีขึ้นนะครับบินง่ายขึ้นเสถียรขึ้น ราคาถูกลงด้วยครับโอ้โห ปกติชุดนี้นะครับ 30,000 กว่าบาท ตอนนี้นะครับกลับมาอีกครั้งหนึ่งเอาใจแฟนๆครับเหลือ 20,000 ต้นๆโอ้โหราคาสุดยอด ถ้าใครเป็นแฟนสาวก Hubsan นะครับจัดเลยครับตัวนี้มาในชุด combo นะครับ2ก้อน ก้อนแรกได้37นาทีก้อนที่2ได้53นาที โดนอะไรบินได้เกือบชั่วโมงเรามาดูกันเลยครับข้างในมีอะไรบ้าง ทั้งชุดเนี่ยจะให้กระเป๋า ตัวนี้มาด้วยนะครับ สะพายง่ายพกพาสะดวกมากเลยเนี่ยถ้าเกิดปรับ สายดีๆนะครับนี่ เหมือนกระเป๋ากล้อง นะครับเดินไปไหนสะดวกมากนะครับให้ยาวกว่านี้ก็ได้แล้วแต่ความถนัดไหนมาดูข้างในกัน ข้างในนะครับนี่โอ้โห จะมีตัวนี้ ACE 2นะครับออกเป็นแนวขาวดำสวย แล้วกล้องนะครับที่ปรับปรุงมานะครับหลักๆเลย1ขายาวขึ้น2ตัวกล้องตัวนี้นะครับจะเป็นตัว1นิ้ว แล้วก็รุ่นนี้มีพัดลมใต้ท้องมาอยู่แล้วเวลาที่ความร้อนสูงๆเขาจะระบายลมมันเหมาะกับเล่นในบ้านเราอากาศร้อนๆนะครับไฟใต้ท้องมีนะครับไฟใต้ท้องมีนะครับมีเซ็นเซอร์ อินฟราเรดนะครับเหมือน DJI เลยแล้วก็ตัว Vision เหมือนกันเลย แล้วก็ผมลอง test แล้ว บินนิ่งขึ้นแบตเตอรี่ที่ว่าได้2ก้อนนี่นะครับจะได้เป็นของ37นาทีจะเป็นตัวนี้ แล้วก็เป็นตัวใหญ่ขึ้นมา53นาที นี่ดูนี่ฮะ มันจะปูดขึ้นมาหน่อยนึง เป็นแบตเตอรี่แบบ4เซลล์แล้วนะครับ บินกันหายห่วงเลย2ก้อนจบ hub charge ทำมาใหม่นะ hub charge เป็นแบบนี้ เป็นแผ่นๆแล้วนี่แค่นี้บางแค่นี้เอง เวลาใส่นะครับก็กดอย่างนี้ได้เลย แบบนี้ หม้อเทนะครับแล้วก็อะแดปเตอร์ของเขาจะเป็นตัวนี้ เราก็จะมีสายมาให้ เสียบสาย ตัวนี้ นะครับแล้วก็เสียบเข้าไป มันเป็นอัจฉริยะด้วยนะคือมันจะรู้ว่าก้อนไหนควรชาร์จก่อนนะครับแบตเตอรี่เยอะก่อนชาร์จก่อนเราจะเป็นสาย Data มาให้ นะครับ1เส้น สายเอาไว้ต่อกับรีโมทนะครับครบ ทั้ง Android แล้วก็ของ iOS ด้วยนะครับ ใบพัดสำรองให้มา2ถุง แล้วก็สาย Data เนี่ยจะมีทั้ง Type C แล้วก็เป็น Lightning นะครับ รีโมท แบบที่มีหน้าจอมาแล้วแบบนี้ดี เวลาที่มือถือเราถ้าเกิดมือถือเราไม่ค่อยดีเท่าไหร่หรือว่ามือถือเราหน้าจอไม่ค่อยสว่างมันจะมองเห็นตรงนี้ครับมันจะมี status ทุกอย่างเลยว่าจะเป็นความสูงความไกลนะครับแบตเตอรี่เหลือเท่าไหร่ โชว์ในนี้หมดเลยใช้โหมดอะไรอยู่โชว์หมด อย่างที่บอกนะครับตัวนี้ มันยาวขึ้นถ้ามองเงี้ยมันมองไม่ชัดเดี๋ยวผมใส่แบตเตอรี่สวยๆก่อน โหหล่อมากเลยอะ ดีขึ้นกล้อง1 นิ้วนะ ตัวนี้ ขายาวขึ้น บินได้นานขึ้น นิ่งขึ้นเสถียรขึ้นแล้วก็บางฟังก์ชันเนี่ยปรับปรุงมาใหม่ใช้งานง่ายมากแล้วอีกอย่างหนึ่งเมนูของ Hubsan เป็นภาษาไทยแล้วเดี๋ยวผมให้ดูตัวนี้ ตัวนี้คือ ACE 1 ตัวนี้คือ ACE 2นะครับคล้ายๆกันนะแต่ดูขานะ ขามันยาวแค่นี้เองแต่ขาตัวเนี้ย ยาวกว่าเยอะ เห็นไหม ออกมาอย่างนี้เลยเดี๋ยวพี่เชษลองสตาร์ทให้ดูนะครับ นี่นะครับเดี๋ยวไปบินกันตรงสนามข้างนอก เดี๋ยวลองขึ้นบินดูนะครับ
No obstacle avoidance mode. Please fly with caution.
อ๋อ
The home point is
ค่อนข้างนิ่งนะครับ
Please
เดี๋ยวให้ดูความแม่นยำนะครับที่มันดีขึ้นนะครับ นิ่งมาก นะครับ โอเคเลยแล้วมีฟังก์ชันเด็ดของเขาก็คือการลงจอด ที่ แผ่นรองจอดนะครับเดี๋ยวทำให้ดูนะครับ
Return to home.
นี่ครับ โดรนก็จะเริ่ม บินมานะครับแล้วก็ กลับมาที่จุดที่เขาเคยลงนะครับ ตรงนี้ฐานที่ตรงนี้ค่อนข้างแคบเลยนะครับโดรนมาแล้วครับ พอถึงจุดนะครับก็จะดิ่งลงนะครับ เขาจะก้มกล้องลงมาให้เองด้วยนะครับแล้วก็จะ search หา ตัวนี้ครับตัวแผ่นตัวนี้นะครับว่าอยู่ที่ไหนก็จะไปลงจอดใช่ไหมฮะ search ละ นี่ฮะ เขา search ละ search อย่างนี้เลยนะครับเดี๋ยวพี่เชนทำให้ดูอีกทีนะครับในรีวิวเต็มๆนะครับ โอเค ลงจอดแล้วครับ แม่นไหมดูสิ อ๋อถือว่าโอเคเลยนะครับ ลงจอดแบบนี้
The home point has been updated.
น่าเล่นครับ
Please be mindful.
เป็นไงครับ บินเสร็จแล้วเนาะใครเป็นสาวกของ Hubsan นะครับ จะรู้เลยว่ามันนิ่งขึ้นมากๆนะครับ แล้วก็ ถ่ายภาพออกมาเนี่ยภาพสวยเดี๋ยวผมเอา footage เตี้ยๆนะครับ ลองทดลองบินตรงสวนเนี่ยเอามาให้ดู คมชัดมากนะครับ คุ้มค่าคุ้มราคามากครับ 20,000 กว่าบาท ใครสนใจก็ติดต่อได้เลยนะครับ เดี๋ยวพี่เชนจะทำรีวิววิธีการใช้ให้ด้วยยังไงก็ติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ